นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 256 เสียงลั่นระฆัง เปิดภูเขาช่วงชิงของล้ำค่า เฮ้ย คนอื่นไม่รู้ แต่ใช่ว่าฉันจะไม่รู้นี่นา นอกจากของล้ำค่าแล้ว สถานการณ์บนภูเขา ฉันล้วนแล้วเข้าใจหมดนะ ถ้าให้ฉันร่วมด้วย รับประกันเลยว่าพวกนายต้องช่วงชิงมาได้แน่ๆ ไม่กลับไปมือเปล่าอย่างแน่นอน ในขณะที่มองไปยังท่าทางตกใจของฮวางซาง เด็กน้อยคนนั้นก็กระตุกยิ้มออกมา แล้วพูดว่า เป็นไง ตอนนี้สนใจจะเข้าร่วมกับฉันแล้วใช่ไหม ทำไมถึงเลือกพวกเรา ต้องบอกก่อนว่า คำพูดของเด็กน้อยคนนี้ทำให้ฮวางซางตื่นเต้นไม่น้อย ไม่เพียงแต่เพราะเรื่องที่เด็กน้อยคนนี้รู้เรื่องเกี่ยวกับของล้ำค่าที่อยู่บนภูเขาแล้วเท่านั้น อีกทั้งยังช่วยพวกเขาได้มากอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น เพราะเขามองไม่เห็นความสับสนในสายตาของเด็กน้อยเลยสักนิด จึงทำให้เขาเชื่อใจเด็กน้อยคนนี้ได้อย่างสุดใจ หลังจากที่ผ่านเรื่องราวมากมายท่ามกลางวันสิ้นโลกมาแล้ว ฮวางซางจึงรู้สึกเชื่อมั่นสัญชาตญาณของตัวเองมาก แต่เขาก็ยังคงถามเด็กน้อยคนนี้ต่อไปว่า ดูจากจำนวนคนพวกเราก็มีไม่เยอะ ศักยภาพของเราก็ไม่ได้แข็งแกร่งที่สุด ความจริงแล้วนายยังมีเหตุผลอื่นอีกใช่ไหม อือฮึเพราะลางสังหรณ์ของลูกผู้ชาย เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง เด็กน้อยก็ตบไปบนหน้าอกของตัวเองเล็กน้อยก่อนพูดขึ้นว่า ลางสังหรณ์ของฉันมันบอกเสมอ ว่าที่ฉันเลือกนั้นไม่ผิด เมื่อได้ยินคำพูดของเด็กน้อยฮวางซางก็อึ้งงันไปในทันที ลางสังหรณ์ของลูกผู้ชาย อะไรกันเนี่ย เอาละ ฉันจะอธิบายให้พวกนายฟังสักหน่อยละกัน ฉันมีเวทมนต์อยู่ประเภทหนึ่ง พวกนายเองก็มีพลังเหนือมนุษย์ ความสามารถประเภทนี้ทำให้ฉันมีความสามารถที่จะพยากรณ์อนาคตได้ ถึงแม้ว่าความสามารถนี้จะปรากฏออกมา ก็ต่อเมื่อฉันได้พบเจอกับคน หรือไม่ก็เรื่องราวที่สำคัญมากๆ โดยที่ฉันไม่สามารถควบคุมได้ อีกทั้งยังเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม แต่มักจะไม่เคยเกิดความผิดพลาดสักครั้ง ดูเหมือนว่าเด็กน้อยเองก็รู้ว่าคำอธิบายเมื่อสักครู่เป็นอะไรที่ยากที่จะทำให้คนเชื่อถือได้ ดังนั้น วินาทีต่อจากนั้น เขาก็พูดขึ้นอย่างจริงจังว่า แต่ตอนที่ฉันใช้ตาทิพย์จ้องตากับนายเมื่อสักครู่นี้ ความสามารถนั้นของฉันก็ปรากฏออกมา ถึงแม้ว่าจะเห็นภาพเลือนรางก็ตาม แต่ในภาพนั้น คือภาพที่ฉันและพวกนายต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับอะไรสักอย่าง อีกอย่างในตอนนั้น ฉันเองก็เชื่อใจนายมากด้วย จนกระทั่งเอาร่างของฉันไปช่วยขัดขวางการโจมตีให้นาย ผลลัพธ์ทำให้ฉันได้รับบาดเจ็บอย่างแสนสาหัส แต่สุดท้าย ฉันกลับรอดพ้นจากหายนะครั้งนั้น เมื่อพูดถึงตรงนี้ สีหน้าของเด็กน้อยคนนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นจริงจังขึ้นมา และนี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นฉันจึงได้เชื่อใจนาย ใช้เรื่องนี้มาเชื่อใจฉันเหรอ คำพูดของเด็กน้อยทำให้ฮวางซางยากที่จะเชื่อถือได้ ก็ใช่สิ นี่เป็นลิขิตของเบื้องบน ยังไงก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ เด็กน้อยคนนั้นได้เผยรอยยิ้มอย่างไร้เดียงสาออกมา พร้อมกับพยักหน้างึกงัก เมื่อกี้นายเอาบทภาพยนตร์ในหนังเรื่องไซอิ๋วเดี๋ยวลิงเดี๋ยวคนมาพูดใช่ไหม เมื่อได้ยินคำพูดของเด็กน้อยฮวางซางก็ถามขึ้นด้วยสีหน้าเรียบเฉยทันที เฮ้ ถูกจับได้ซะแล้ว เด็กน้อยเกาหัวเล็กน้อยแล้วยิ้มออกมา แต่เอาเถอะ หวังว่านายจะไม่หลอกพวกเรา ไม่อย่างนั้น อย่าหาว่าพวกเราไม่เกรงใจก็แล้วกัน เมื่อเห็นท่าทางเบิกบานใจของเด็กน้อย และรอยยิ้มที่จริงใจใสซื่อออกมาฮวางซางก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่สามารถต้านทานได้เลยแม้แต่น้อย หลังจากนั้นก็ส่ายหน้าแล้วยื่นมือขวาของตัวเองออกไปก่อนพูดว่า ขอแนะนำตัวหน่อยละกัน ฉันชื่อฮวางซาง ฉันชื่อปี้เซีย เด็กน้อยยิ้มเล็กน้อย จากนั้นก็ยื่นมือออกไปจับมือของฮวางซาง เชี่ย พวกนายคงจะไม่ใช่พี่น้องที่พลัดพรากจากกันหลายปีหรอกนะ คนหนึ่งราชา อีกคนก็ฝ่าบาท อะไรกันเนี่ย ขนาดชื่อยังครอบงำคนอื่นได้ง่ายเลย ไม่ไว้หน้ากันเกินไปแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซางและเด็กน้อย ตัวลัวก็รู้สึกหมั่นเคี้ยวขึ้นมาในทันที จากนั้นก็กัดฟันพร้อมกับพูดกับเด็กน้อยคนนั้นว่า ในเมื่อตัดสินใจแบบนี้แล้ว งั้นหลังจากนี้ฉันจะเรียกนายว่าหมีน้อยละกัน เฮ้ย พี่ชายพิการคนนี้พูดอะไรอะ่ะ หมีน้อย นายเคยเห็นหมีน้อยที่หล่อขนาดนี้มาก่อนเหรอ เด็กน้อยคนนี้แสดงออกถึงอากัปกิริยาที่เชื่อฟังและอ่อนโยนกับฮวางซางมาก แต่แตกต่างอย่างที่สุดเมื่อต้องเผชิญหน้ากับตัวลั่ว ปีเซียที่ดูท่าทางใจดีเมื่อสักครู่นี้ราวกับว่ามันได้พลันหายไปในชั่วพริบตาเดียว เหลือไว้เพียงแต่หน้าบูดหน้าเบี้ยวพูดกับตัวลั่ว บางทีนี่อาจจะเป็นสันดานเดิมแท้ของเขาก็ได้ ไม่ให้เรียกหมีน้อยงั้นก็เรียกว่าเสี่ยวปี้ละกัน ตัวลั่วเบะปากจากนั้นก็พูดขึ้นว่า เสี่ยวปี้เสี่ยวปี้ ฟังดูแล้วก็ไม่เลว โอ้โห พี่ชายพิการคนนี้เย่อหยิ่งอวดดีจริงๆเลย ฉันรู้ละทำไมนายถึงได้เสียแขนไป เมื่อได้ยินคำพูดของตัวลั่ว ปีเซียก็กัดฟันแล้วพูดว่า ถ้านายยังกล้าอวดดีเย่อหยิ่งแบบนี้ต่อไป ไม่ช้าก็เร็วมืออีกข้างได้ถูกคนตัดไปอีกแน่ แต่ทว่าในขณะที่ปี้เซี่ยและตัวลั่วมองกันอย่างไม่ถูกชะตาและพูดจาแขวะใส่กันไม่สิ้นสุดอยู่นั้น เสียงระฆังที่ทั้งดังก้องกังวานและทีรัวติดต่อกันก็ได้ดังขึ้นมาจากบนยอดเขาโฉเอี้ยอย่างฉับพลัน ดูเหมือนว่าเสียงระฆังนี้จะมีพลังบางอย่างที่สามารถชะล้างจิตใจคนได้ หลังจากที่เสียงระฆังดังขึ้นแล้ว ตัวลั่วและปี้เซี่ยที่เดิมทีกำลังพูดจาเสียดสีใส่กันอยู่นั้นก็ได้สงบลง จากนั้นก็มองไปตามเสียงด้วยความอยากรู้ เสียงระฆังที่ดังติดต่อกันประมาณ108ครั้งก็ได้หยุดลงอย่างช้าๆ ท่ามกลางเสียงของระฆัง108ครั้งนี้ ทุกคนที่อยู่บนภูเขาแห่งนี้รวมทั้งฮวางซางก็ดูเหมือนกับว่ากำลังจมอยู่ในภวังค์ของเสียงระฆังที่แฝงไปด้วยธรรมะไม่มีที่สิ้นสุดจนไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ จนกระทั่งเสียงระฆังสิ้นสุดลงฮวางซางถึงจะเพิ่งได้สติ หลังจากนั้นก็มองไปทางทุกคนที่กำลังอึ้งงันไป รูม่านตาของเขาจึงได้หดลง กลยุทธ์ยอดเยี่ยมมาก ใช้เสียงระฆัง108ครั้งมาทำให้ผู้มีพลังเหนือมนุษย์กว่า100คนณที่แห่งนี้ปล่อยวางการป้องกันจมอยู่ในภวังค์ของเสียงระฆัง ถ้าเมื่อสักครู่มีคนซุ่มโจมตีอยู่แล้วก็ คนเหล่านี้ก็คงจะตายลงอย่างน่าอนาถไปนานแล้ว เสียงลั่นระฆัง กังวลเบาบาง ปัญญาเพิ่มพูน พระโพถือกำเนิด หลีกห่างจากขุมนรก หลุดพ้นจากกองไฟ หวังเกิดเป็นพระโพธิสัตว์ท่ามกลางสรรพสิ่ง ในตอนนั้นเอง ใบหน้าที่ดูอ่อนเยาว์ของปี้เซี่ยกลับปรากฏสีหน้าจริงจังออกมา มือทั้งสองข้างประสาน พร้อมกับพึมพำออกมาเบาๆ ระฆัง108ครั้ง ขจัดสิ้นซึ่งความกังวล จึงมีชื่อเรียกว่าระฆัง108เมื่อพูดถึงตรงนี้ ปีเซียก็หยุดไปเล็กน้อย หลังจากนั้นก็พูดต่อว่า ลั่นระฆัง108ครั้งในเดือน12 24ฤดูกาล และ72กาล หมายความว่าวัฏจักรเวียนว่ายของสรรพสิ่งมีเกิดมีดับเป็นธรรมชาติ เพียงแต่วินาทีต่อจากนี้ ปีเซียก็ดูเหมือนจะได้สติกลับมา หลังจากนั้นก็กลับสู่สภาพเดิมก่อนหน้านั้น ก่อนจะพูดขึ้นด้วยท่าทางกระหืดกระหอบว่า เฮ้ย ต้องโทษตาเฒ่าหัวล้านที่เอาของบ้าบออะไรนี่มาผสานเข้ามาในหัวของฉัน จนทำให้ฉันกลายเป็นเหมือนคนบ้า ตาเฒ่าหัวล้านเหรอ เมื่อได้ยินคำพูดของปีเซีย ดูเหมือนฮวางซางจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง จึงได้หรี่ตาลงเล็กน้อย แต่ก็พบว่าไม่ใช่เวลาที่จะมาตั้งคำถาม ดังนั้นเขาจึงได้พูดขึ้นว่า เสี่ยวปี้ ได้รู้ว่าทำไมระฆังถึงต้องลั่นดังทั้งหมด108ครั้งไหม ว่ากันว่าบนภูเขานั้นไม่มีใครอยู่เลยไม่ใช่เหรอ เฮ้ยพี่ฮวาง อย่าเรียกฉันว่าเสี่ยวปี้ได้ไหมอะ เฮ้ย เมื่อถูกเจ้าหมอนั่นตั้งชื่อให้ แต่มักจะรู้สึกเหมือนว่าจะด่าฉันยังไงไม่รู้ เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง สีหน้าปี้เซี่ยก็เปลี่ยนเป็นยากจะพรรณนาออกมาได้ แต่ก็ยังไม่วายพูดขึ้นว่า ลั่นระฆัง108ครั้งหมายถึงจุดเริ่มต้นและจุดจบ นั่นก็พูดได้ว่าตอนนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ของล้ำค่าสวรรค์บนภูเขาได้ถูกปลดล็อกอย่างเป็นทางการ ทุกคนสามารถไปช่วงชิงได้ เมื่อพูดถึงตรงนี้ ปีเซียก็เบะปากเล็กน้อยก่อนพูดว่า แต่ฉันคิดว่าคนขององค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงเหล่านั้น น่าจะเริ่มเคลื่อนไหวแล้วล่ะ แต่ถึงยังไงพวกเขาก็ต้องถูกผู้ปกป้องของล้ำค่าสวรรค์ขัดขวางเอาไว้ การสักการะบูชานับพันปีได้รวมตัวขึ้นและเพิ่มความแข็งแกร่ง ย่อมไม่มีทางเปิดประตูต้อนรับแขกเองและให้คนที่เยอะกว่าพวกเขา10 เท่าเข้าไปหรอกเหมือนกับวัดไคฟุ ฉันเองก็ไม่สามารถทำได้ต้องรอให้ต้นโพบานก่อนถึงจะสามารถเข้าไปได้ วัดไคฟุ เมื่อได้ยินคำพูดของปีเซีย รูม่านตาของฮวางซางก็หดลงทันที ได้มาจากเมืองซิงเหรอ สถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไงบ้าง ถึงอย่างไรเมืองซิงก็เป็นบ้านเกิดของฮวางซาง วันนั้นพวกเขาต้องพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงขั้นรุนแรงจึงต้องทิ้งเมืองเอาชีวิตรอด ดังนั้นในก้นบึ้งของหัวใจเขาก็ยังคงเป็นกังวลถึงเมืองซิงมาโดยตลอด ก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันได้ของก็ออกมาเลย แต่จากที่ฉันสำรวจนะ เมืองซิงน่าจะยังมีผู้รอดชีวิตอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อเห็นท่าทางเป็นกังวลของฮวางซาง ปีเซียก็ได้พูดอย่างตรงไปตรงมาว่า แต่ ถึงแม้ว่าผู้รอดชีวิตเหล่านั้นจะมีจำนวนมากก็ตาม แต่เว้นเสียแต่ว่าพวกเขาสามารถเข้าไปหลบซ่อนตัวในวัดไคฟุได้ ไม่อย่างนั้น ถ้าเกิดลมฟ้าเปลี่ยนแปลงคงจะต้านทานไม่ไหวหรอก ถึงยังไงพื้นใต้ดินเมืองซิงก็มีชายร่างหนึ่งหลบซ่อนตัวอยู่ เจ้านั่นน่ะดุร้ายมาก ฉันน่ะเกือบจะวิ่งหนีเอาตัวรอดจากเจ้านั่นไม่พ้นซะแล้ว ชายร่างหนึ่งคือใคร เมื่อเห็นท่าทางหวาดผวาของปีเซียฮวางซางก็เคร่งเครียดขึ้นมาทันใดก่อนถามขึ้น ฉันเองก็ไม่รู้ เขาไม่ได้โผล่ตัวมาให้ฉันเห็นเลย ใช้เพียงแค่หนวดกลายพันธุ์มาต่อกรกับฉัน ฉันคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ประหลาดมีหนวดหรือไม่ก็ปลาหมึกยักษ์อะไรเทือกนั้นแหละ ปีเซียส่ายหน้าพร้อมกับขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนพูดขึ้นว่า แต่บนตัวของเจ้านั่นเต็มไปด้วยกลิ่นอายที่โหดร้ายและสับสนยุ่งเหยิงไปหมดและไม่ควรเข้าไปยุ่งเป็นดีที่สุดด้วย ถึงพวกเราสามคนจะร่วมมือกัน เกรงว่าก็อาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้านั่นหรอก ผู้รอดชีวิตในเมืองซิงก็อย่าไปพูดถึงเลย ฉันเดาว่าเจ้านั่นคงจะเก็บเอาไว้เป็นอาหารสำรอง ดังนั้นจึงไม่ฆ่าพวกเขาจนหมด ไม่อย่างนั้นเดาว่าตอนนี้เมืองซิงก็คงจะไม่มีผู้รอดชีวิตแล้วแหละ สัตว์ประหลาดมีหนวดเหรอ เมื่อได้ยินคำพูดของปีเซียฮวางซางก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ถ้ามีความสามารถมากพอ เขาต้องหาทางพาผู้รอดชีวิตเหล่านั้นออกมาให้ได้ แต่ทว่าในตอนที่ปี้เซี่ยและฮวางซางกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น เงากลุ่มหนึ่งก็พุ่งตรงเข้ามายังส่วนกลางขององค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงด้วยความเร็วอย่างฉับพลัน มุ่งหน้าตรงเข้าไปในภูเขาทันที เมื่อเห็นภาพนี้ ผู้รอดชีวิตกว่า100 คนที่อยู่ตรงตีนเขาก็ทยอยกันเดือดพล่าน คนขององค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงก็อดกลั้นไว้ไม่อยู่ พุ่งขึ้นไปแย่งชิงสมบัตินั้นทันที วินาทีต่อจากนี้ ก็มาดูกันว่าพวกเขาจะสามารถช่วงชิงสมบัติล้ำค่าชิ้นนั้นบนภูเขาได้หรือไม่